โรคเหงือก
ขูดหินปูน
สารากฟัน
รากฟันใหม่
จัดฟัน
ปวดฟันถอนฟัน
ฟันปลอม
ฟันเทียม
ผ่าฟันคุด
ฟอกฟัน
สะพานคลองฟัน
ฟันผุ
อุดฟัน
เลือกเกิดไม่ได้ใช่ไหม ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมา ทั้งที่อยากเป็นเหมือนใครต่อใคร บางครั้งอาจเกิดจากความรุนแรงเหตุที่อุบัติ และบางครั้งอาจเกิดจากโรคร้าย อาจถูกบีบคั้นด้วย
เพราะก่อนหน้านี้เราค่อนข้างขาดความมั่นใจในตัวเอง เขาก็เลยหวังว่าแบบหลังจากนี้ถ้าเราผ่าตัดอะไรเสร็จแล้วเราอาจจะมีความมั่นใจกลับมามากขึ้น
ทุกที่มี อยากให้รู้ใช่เธออยู่คนเดียว อยากให้เธอรู้ทุกวันและคืนยังมีฉัน จะประคองพร้อมสู้ไปด้วยกัน แสงจากฟ้าส่องนำทางด้วยความกรุณา ที่เป็นแรงบันดาลให้ทุกอย่างเป็นไปได้จริง หากมีทุกข์เราจะยิ้มไปด้วยกัน หากมีสุขเราก็ยิ้มไปด้วยกัน รอยยิ้มจะนำทางส่งความสุขให้ใจทุกใจ และรอยยิ้มจะอยู่กับเรา ตลอดไป
เขาเก่งเขาผ่าตัดไม่กี่วันเขาก็ ลุกขึ้นได้แล้วอะไรแล้วเนี่ยนี่เดินเข้าห้องน้ำอะไรเองได้เข้มแข็งมากค่ะ
กับความรู้สึก ทุกที่มี อยากให้ รู้ใจเธออยู่คนเดียว อยากให้เธอ
อาจารย์ที่ของศูนย์สมเด็จนะคะอาจารย์นนท์ท่านรู้จักอาจารย์วิภาพันธ์ที่นี่ค่ะก็เลยแบบว่ามาจัดฟันเพราะที่บ้านอยู่ที่นี่จัดฟันเพื่อที่เตรียมที่จะผ่าตัดว่า อาจารย์สุขุมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นนท์ มามีคอนเทคกันนะคะมาผ่าตัดร่วมกันที่นี่เขาว่าโอเคอยู่ช่วยเยอะ <laughs> อาจารย์วิภาพันธ์ช่วยเยอะมาก
หากมีทุกข์เราจะยิ้มไป
โดยหลักการของเครื่องมือชิ้นนี้ค่ะก็คือเราจะมีการทำให้กระดูกเนี่ยมีการแยกออกจากกันพอเราไขเครื่องมือปุ๊บมันจะทำให้ตัวกระดูกเนี่ยยืดขยายออกในทิศทางที่เราต้องการค่ะสิ่งที่คาดหวังก็คือคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยที่ดีขึ้นเราหวังว่าผู้ป่วยจะสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนกับคนทั่วไปค่ะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณแบบการดูแลตรงนี้ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนของคณะทันตกรรมตรงนี้นะคะทันตะอย่างเงี้ย น้องมารักษาน้องได้รับการดูแลอย่างดีมากตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่7 ปีที่แล้ว น้องดูแลเขามีอาจารย์บางทีพอบอกว่านะจะมีการเตือนล่วงหน้าด้วยคุณแม่มาได้ไหมบอกได้ค่ะเนี่ยโอเคก็จะกลัวแม่จะลืมแล้วเจ้าหน้าที่ทุกคนพอย่างเท้าเข้าคณะเนี่ย ดีทุกคนเลย <laughs> ปฏิบัติกับเราอย่างดีมากไม่ได้แยกแบ่งแยกอะไรเลยและคุณหมอเก่ง เก่งด้วย ก็แบบ อยากจะขอบคุณจนแบบ7 ปีมานี่ก็ <laughs> ดูแลรักษาขอบคุณที่ช่วยดูแลกันมาขอบคุณค่ะ